เครื่องวัดความดันที่สามารถพูดภาษาไทยได้เครื่องนี้ สามารถใช้ได้ทั้งถ่าน แล้วก็ USB เลยนะครับ ใส่ถ่านด้านหลังตรงนี้นะ เป็นถ่านแบบ 3A จำนวน 4 ก้อน ซื้อไปตอนแรกเขาจะมีแถมถ่านให้ 4 ก้อนนะครับ ใส่แล้วก็ใช้งานได้เลย เดี๋ยวลองกดให้ดูก่อนนะ
โปรดฟังทางนี้ กรุณาเงียบและผ่อนคลาย
ตอนนี้ก็ใส่ถ่านอยู่นะครับ สามารถเปิดใช้งานได้ทันทีเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองเอาถ่านออก แล้วก็ใช้ไฟฟ้าผ่านทางสาย USB เขามีแถมมาให้แล้วนะครับ หัวเป็นแบบไมโคร เสียบหัว USB ไปที่อะแดปเตอร์ที่เรามีได้เลย แล้วเสียบไปที่ปลั๊กไฟ มาเสียบด้านข้างเครื่องตรงนี้ จะมีรูเสียบอยู่ เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็สายรัดแขนไปเสียบด้านข้างเครื่องได้เลย ด้านข้างเครื่องจะมีรูอยู่ตรงนี้ เสียบเข้าไปได้เลย สอดสายแขนให้เลยข้อศอกมาประมาณ 2-3 นิ้วนะ แล้วก็รัดเอาไว้นะครับ แล้วกดไปที่ปุ่มสีแดง
โปรดฟังทางนี้ กรุณาเงียบและผ่อนคลาย ให้ผ้าพันแขนอยู่ในระดับเดียวกับหัวใจ
ตอนนี้ตัวเครื่องจะเริ่มบีบรัดแขนนะครับ รอสักครู่
ขอบคุณ ความดันโลหิตของคุณคือ ความดันซิสโตลิก 102 46 มิลลิเมตรปรอท ความดันไดแอสโตลิก 79 มิลลิเมตรปรอท ชีพจรของคุณคือ 100 ครั้งต่อนาที ความดันโลหิตของคุณปกติ
ตัวเครื่องจะมีการบอกผลเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ กดสั่งซื้อที่ก้าสีเหลืองหน้าคลิปนี้ได้เลยมีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย ท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ